กางเกงนะ พระก็ใส่กางเกง บางวัดแม่ชีก็ใส่ผ้าถุงจังซี่นะ พระก็ใส่อันผ้าสบง มันคือกันบ่ล่ะ ก็ใส่เสื้อม่อนเหมือนกัน ไปนำกันหัวโล้น อีหยังว่าเฮาว่า คันบ่เห็นในเอิกกันของผู้หญิงเนี่ยนี่ กูบ่ฮู้จักเลยว่าผู้หญิง โอ้ มันเป็นจังซั่น นี่มันก็เลยเสื่อมไป เสื่อมไป เสื่อมไป เขาก็ว่าเขาถืก นี่นะ ต่างคนก็ต่างมีทิฏฐิมานะ แต่เฮาเลยเว้ามุงบังหันล่ะ โอ้ จังได๋เนาะ ซั่นดอก ถ้าเทวดาร่วมกันได้ดีเด้อ แม่นบ่ลูก เทวดาในหมู่โลกธาตุแสนโกฏิจักรวาล นี่ท้าวมหาพรหม ท้าวสักกะ ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่รวมตัวกัน เอามาเขี่ยกบาลมนุษย์เนี่ยนะ กูบ่ได้เป็นตาซังเป็นปานนี้ ท้าวเวสสุวรรณลงมาพุ่น เขี่ยกบาลบักมันปั้นพระเวสสุวรรณน่ะนะ กูบ่ได้ขี้ร้ายปานนี้ แข้วกูบ่เก่งเชกจังซี่ เบิ่งกูนี่ เบิ่งกูนี่นะ แม่นบ่ จะทุบหัวจักบาดได้เลย เขาก็เลยบ่เชื่อว่าเทวดามี พอเข้าใจบ่ลูก โอ้ย กูสิเฮ็ดไหนกูเฮ็ดไป กูจะปั้นยามใดกูก็ปั้นไปเรื่องของกู มีบ่ คันมีน่ะมาแม่ เห็นบ่ เขาถ่าไว้ดิ แต่เขาปั้นหาอยู่หากินนี่น่ะ นั่นน่ะเรื่องของเรื่องมัน เขาบ่เชื่อ แต่ว่าเฮาก็พิจารณาเบิ่ง เฮาเชื่อได้บ่ เฮาก็ถามเขาจุมื้อน่ะ ปาน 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 นี่ถามเขา ถามเทวดากลุ่มนี้ล่ะ คือบ่มาเขกบาลมันแน่ โอ้ อยู่ตามกรรมของมัน อยากเฮ็ดชั่วเฮ็ดกรรมมันซะ ครูบาอาจารย์มาเฮา มันก็แม่นอยู่ มันบ่แม่น ถ้าแม่นเฮาเป็นเทวดานี่ เหยียบแม่มันตายไปแล้ว เฮาเลยว่าจังซี่ <laughs> นิสัยเฮาเนาะ บ่ นิสัยคนดี บ่แม่นหยังดอกลูก นั่นเฮาบ่มักว่าชั่วกับดีนี่ ยิ่งเฒ่ามากก็แฮ่งบ่คือเก่าเด้บัดนี้ แฮ่ง มันแฮ่งเป็นความรู้สึก ความรู้สึกนี่ ใกล้สิตายแล้วนะ ใกล้สิตายแล้วก็ต้องเอาบักจริงๆ จังๆ นี่ล่ะมันออกมา โอ้ย เอาจังใด หรือบ่วางไว้ซั่น นั่นแหละ บวชก็บวชบ่ได้ดอกตัวนั้น ฆ่าลูกฆ่าเมีย อยู่กับเขานั่นน่ะ แม่นบ่ล่ะอีหล่ะ ฮะ บวชไปไส สิอยู่วัดใด สิเจ้ากรรมนายเวรสินำไปขวางเบิดนั่น บ่ได้บวช อยู่ไปทั้งโลก ขอให้เป็นคนดีลูก ผัวกับเมียฮักกัน เข้าใจกัน ตั้งใจสร้างทั้งโลก ตั้งใจสร้างคุณงามความดี ทำมาหากินด้วยความบริสุทธิ์ ฮักกัน ดูแลกัน เข้าอกเข้าใจกัน ผิดนิดผิดหน่อยก็อโหสิให้กัน มันอยู่นำกันได้เด้ นั่นแหละ เวลาเครียดมากก็คิดพ้อยามฮักกัน แม่นบ่ หรือจั่งใด ยังเกลียดแฮง คิดพ้อยามฮักกันเนาะเฮาเนาะ ที่เคยอยู่บ้านบ่เป็นพระเด้ เอื้อยเฮาล่ะ ไอ้เอื้อยบรรทม กับไอ้นั่น นางโพธิ์จิก บ้านโคกปาจิก ผู้หนึ่งก็อยู่บ้านบงหวาย ก็ไปเลี้ยงควายนำกัน เฮาก็เป็นเด็ก เฮาก็ไป เลี้ยงงัว เลี้ยงนี่ละ ก็เลยเบิ่งงัวเบิ่งหยังให้เพิ่น เพิ่นสิจีบกันนะ มันก็นั่งต้นไม้คนละข้าง เว้ากัน สมัยก่อนบ่ได้บายกันนี่ โอ้ย ก็บายกันผิดผีโลด เจ้านี่ขึ้นเมือผู้ใหญ่บ้านโลด ไหมกัน ไหมกันโลด บ่ได้ดอก แต่ซุมื้อนี้ เนี่ยเนาะ ลองมาก่อนน่ะเนาะ คันถืกใจกันมันก็จั่งเอา <laughs> ยุคใหม่ แต่สมัยก่อนบ่ได้เด้ เฮาก็นั่งนะ นั่งใส่ เฮาก็จำไว้ เฮาสิไปคุยสาวยามเฮาใหญ่มานะ สิคุยกันว่าจั่งใดเด้ โอ้ย นั่นกันตัวก็ต้องต่อกันมาตัว หรือจั่งใดซั่นน่ะ ก็จั่งว่า บ่ของหั้นเด้ พ่อแม่พาเป็นนะ นั่นแหละ คุยกันมาแนวใดเนาะ คุยกัน ฟังก็จำได้เนาะ อันบรรทมเอ้ย อันข้อยได้เจ้า ข้อยสิบ่ฮ้าย บ่ด่าเจ้า ข้อยสิฮักเจ้า ว่าซั่น อีหลีบ่ไอ้นั่น อีหลีแล้ว ว่าซั่น เฮาก็นั่งกันเนาะ เฮาก็นั่งกันพอดีเนาะ เฮาก็จำแต่พุ่นเด้ แต่เป็นเด็กพุ่นเนี่ย เขาเข้าโรงเรียน เข้าโรงเรียนอยู่เนาะ แต่ ป.1 ป.2 พุ่นนะ แต่ว่าเขาจำได้ดีเด้ เรื่องลักอมจานนี่เขาจำขนาดเลย เรื่องมันนี่มันเป็นมีอารมณ์สุนทรีย์แปลกๆ อยู่ในเฮาเลย แต่เอามาเดี๋ยวเอากันนี่บัดนี้ ไอ้ลูกสองคนเลย มื้อนั้นบุญบั้งไฟ บั้งไฟก็ตึงเมาเหล้ามา เมียก็อยู่บ้าน ถ่าอยู่บ้าน เมาเหล้ามาส่งเพื่อนเทศ เมามาส่งนิสัยเปลี่ยนได้บัดนี้ ไอ้ที่นั่นเฮานี่ เฮ้ย อีบันมึงเลย ไปขึ้นได้บัดนี้ เฮาก็อยู่หั่นพอดีบุญบั้งไฟ ก็ที่ได้ยินน่ะ เฮาก็อยู่หั่น เอ้า ไอ้นั่น ว่าซั่นว่า เจ้าเอ้ย คือเว้าตั้งแต่อันมาข่อยเพิ่นว่าเจ้าสิบ่ฮ้ายบ่ด่าข่อย มึงบ่ต้องเว้า กูลืมเบิดแล้ว ว่าซั่น เอ้า ว่าซั่น เฮาอยู่หั่นพอดี ลืมเบิดแหม บัดหมู่เฮาอย่าลืมเด้อ ว่ามึงอย่าลืมเด้อเฒ่า เวลาเครียดมาก็คิดพ้อ คิดพ้อมันบ่ผิดกันดอก พอคิดพ้อปั๊บ เฝ้าย่างหนีนะ มันเครียดนะ อันคนเฮามันด่ากันย้อนมันบ่คิดพ้อความเก่าความหลังเด้ แต่คิดพ้อความเก่าความหลังในทางที่ดีมัน โอ้ มันก็มีผิดแน่ มีผิดแน่ มีถูกแน่เนาะ คนเฮามันก็เหมือนกัน มันเป็นแนวนั้น เฮาบ่ได้ด่าไผเด้ พ่อบ่เคยด่าไผเด้ ตั้งแต่พ่อเป็นหนุ่มเลย หรือเป็นเด็กเลย บ่เคยด่าไผจักเทื่อ ปานนั้นดิ บ่เคยด่าผู้ใดจักเทื่อ พ่อเป็นผู้ดีเด้ ไปเด้ มาให้ มาหัด มาฝึกด่าช่วงที่บวชมานี่เด้ ช่วงที่นี่ละ ช่วงที่เทศน์นี่ละ ช่วงที่เฒ่าๆ มานี่ละ แต่หนุ่มๆ ก็บ่กล้าเด้ มันเป็นนิสัยจั่งซั้น เห็นเขาเว้าเรื่องอวัยวะเพศหญิงเพศชายย่างหนีโลดว่ามันบ่สุภาพ ความรู้สึกพอย่างหนีโลดเด้ จะเป็นหนุ่มเพิ่น เห็นหมอลำซิ่งนี่ก็หันหลังใส่ ช่วงที่ไปมีเสียงเขานะ โอ้ เว้ากัน มีแต่เว้าเรื่องเดียวเบิดคืนสอดแจ้ง มันหนหวยนะลูกนะ อันบ่ที่มีหลักมีเกณฑ์ก่อนมันบ่นะมันบ่แต่เรื่องเดียวมันก็เลยเป็นการเบื่อ นั่นน่ะเพราะมันนี่บัดนี้ ที่เว้าดีๆมันบ่รับได้บัดนี้ คนเฮามันบ่ฮู้จักนะ ไม่ต้องด่ามันแหน่เฮ็ดจังได๋นอนสูฝึกใหม่ๆก็ถามแม่ๆอยู่เทิงมันด่าถือบ่ แม่นคักกับหลวงปู่แนวนี้ว่าซั่นว่า ก็สิจำไว้ว่าซั่นว่า อีสระแน่ขั้นเขี้ยวนี่ อีมันขั้นอีมันยังว่าไป <laughs> จำหลวงปู่ขาวนั่นเลยโย เห็นบ่ล่ะ เขาก็ถาม โอ้ถามเนี่ยพ่อแม่ครูอาจารย์ ได้ยินได้ฟัง ว่า หลวงปู่ ขาวนี่อยู่ทั้งโลกมีลูกตั้ง 6-7 คนแม่นบ่ เมียมีสู่ยังเขามาบวช ถามหาโคตรพ่อโคตรแม่มันหยัง โอ้ยหลวงปู่หลักหลวงปู่ขาวเฮา มันจะไปอยู่กับเทวดาตัวไหนก็พอมันไป ขึ้นเลยเด้ โตแดงจึงครึ่งเลยศูนย์ไหล โอ้ว่าที่ขามัน ตั้งแต่มื้อนั้นน่ะถึงกูขางกูบ่ได้บวชหรอวะว่าซั่นว่า เว้าถึงมันอีหยังอีกคนส่วนว่าซั่นว่า อีสันดานอีซาดซัวมันบ่ดี โคตรอุ้ยไหลไปนะ ผู้เป็นเมียผู้เป็นภรรยาช่วงดี อวยตลอดเลย เลยพากันกับผัวใหม่มากราบขอขมา หยุดให้ด่าตัวเศร้าละล่ะก็ยอมรับผิดเบิดก็จังเศร้าด่าดิ ก็จังเศร้าไข่เศร้าป่วยดิตัว โอ้ยผู้ใดว่าผมบ่ได้ มันจะไปอยู่กับเทวดาตัวใดก็จ้างหัวมัน กูสร้างมันมันคันมันเขี้ยวอีหีเขี้ยวกูเดียวแทบกันนั่นเดียว ขึ้นปานนี้เลยหลวงปู่ขาว คนไปทำมาหากินเนาะ บ่แม่นเอาผู้ใดได้เอาหมู่จากเอาหมู่นั่นน่ะเฮือนมันติดๆกันนะพอเพิ่นนี่ลงจากเฮือนไปเอางัวไปขายไปขายลอยหากันใกล้ๆโอ้ โอ้ผมบ่ธรรมดาภูเขาซักดาบด้วยสิฟันมันเด้ ก็พากันโตสั่นนั่นหมกขอลองชีวิตมันก็เลยเตรียมดาบ หลวงปู่ไปเบิ่งบ้านเพิ่น ปู่ไปเบิ่งวัดเพิ่นเพิ่นย่างเข้าไป วัดอัน บ้านเพิ่นหลวงปู่อยู่หัวตะพานเนาะหลวงปู่อยู่นี่เนาะอยู่อันบ้านอยู่อำเภอคำเกี่ยววัดหลวงปู่ก็ลัดเซ่ไปแต่กี้มันสิเป็นสะพานใหม่ลัดเซ่ไปฝากถึงหัวตะพาน นั่นแหละอำเภออันบ้านเพิ่นอำเภอหัวตะพาน มันอยู่หม่องหันหลวงปู่ก็ไป เพิ่นวัดที่ก็วัดอัน เขาเฮ็ดอันศาลาไว้อยู่ศาลาหลวงปู่ขาว หลวงปู่เขาไปอยู่ โอ้ ไปบ้านนะแต่อีกมันอยู่ว่าย่างเขาบวชเลยดินี่บ้านเพิ่นอยู่จังซี่ นั่นน่ะทีมดาบเลยเอ้า กูยกให้ ถึงลูกแถมลูกอีก กูสิไปบวชทีมดาบเพ่งเขา หลวงตาบัวจึงเคารพหลาย เคารพหลวงปู่ขาว นาลโย นั่นล่ะ ก็จะเว้าขึ้น เว้าเรื่อง โอ้ย อย่าสิไปต่อยเพิ่นเรื่องเมียอยู่ส่วน เพิ่นก็คือกัน ผู้ที่หวังมรรคหวังผล หวังหลุดหวังพ้นนี่ คือซังที่สุดก็คือความชั่วนี่ ลูกเข้าใจบ่ บ่จะให้ผู้ใดก็มาก้าวก่ายเว้าเรื่องความชั่วเลยนี่ เจ้าของก็บ่กล้าเฮ็ดชั่ว เฮ็ดแต่คุณงามความดีเด้ เจ้าของบ่กล้าเฮ็ดชั่วเด้ บ่เฮ็ดเด้ คำว่าชั่วจะบ่มี บ่เฮ็ดอีก นี่คือพระอริยบุคคล คือผู้เตรียมพร้อมที่เป็นพระอริยบุคคล พระวินัยต้องเป๊ะ เป๊ะ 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 หลวงปู่ขาวบ่เคยขุดดินดาหญ้า เห็นบ่ หลวงพ่อชาติสุภัทโท แต่กี้เพิ่นขุดดินดาหญ้า เพราะว่ามีผู้สอนเพิ่น ขุดดินดาหญ้า จับจ่ายใช้สอยเงินทอง อยากได้ อยากบักเขือก็ปลูกกิน อยากบักพริกก็ปลูกกิน อยากหัวหอมก็ปลูกกิน ว่า เห็นบ่ เพิ่นเทศน์ไว้ หลวงพ่อชาเฮา พอไปเจอหลวงปู่มั่นแล้วปั๊บ ฉีกสัญญาเลย เอาวัตรปฏิบัติ เอาพระไตรปิฎกมาใส่เลย เอาข้อระเบียบวินัยพระมาทั้งหมดเลย ลองคิดเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ต้องปาราชิกเด้ บ่ได้ต้องสังฆาทิเสสเด้ เพิ่นแสดงอาบัติปั๊บ ตั้งสัตย์ขึ้น จะไม่กระทำชั่วอีก พอชาติสุภัทโทเฮา สุดท้ายเห็นบ่ล่ะ แต่ไปทรงมรรคทรงผล ทรงมรรคทรงผล เพราะหยังล่ะนี่ เพราะศีลวิสุทธิเด้ นี่ พระซุมื้อนี่ โอ้ มันก็กระเทือนใจเฮา มันหน้าด้านนะ เพราะว่านั่นนะ หมามันยังสอนได้นะ ไอ้ซุมโกนหัวนุ่งผ้าเหลืองนี่ มันคือสอนบ่ได้ เฮาก็ยกไว้ผู้จารย์ผู้ดีๆ ไว้ในตอนนั้นก็มองดี เฮาบ่ได้ไปมาจากช่วงพอดี เฮาบอกเฉพาะไอ้ซุมนี่นะ ซุมมหาโจรปล้นศาสนานี่นะ พ่อบ่เคยสอน พระพุทธเจ้าเป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นบ่เคยสอนให้เป็นโจรนี่ แม่นบ่ล่ะ สอนให้เป็นพระอริยะ นั่นน่ะ เป็นผู้ที่เดินทางถูกต้องดีงามตามมรรคแปด ศีล สมาธิ ปัญญา เพิ่นสอนจังซี่ พระพุทธเจ้าเนี่ยเพิ่นสอนผู้เป็นพ่อเป็นแม่เฮา สอนนี่ศีลวิสุทธิ สมาธิวิสุทธิ ปัญญาวิสุทธิ มรรคแปด ศีล สมาธิ ปัญญา เพิ่นสอนจังซี่ เพิ่นบ่ได้สอนแนวนี้ หรือว่าจังได๋ซั่น อันนี้มันปีเกียวไปหมดเด้บัดนี้ มันก็ยังทำลายล้างเผ่าพันธุ์ ล้างโคตรเชื้อพ่อเจ้าของเลย ตัวเองสมควรบ่บัด มันบ่สมควรนี่ พอเฮาเว้านั่นก็ว่าเฮาซังหมู่ หน้าตาบ่ซั่นคือบ่ลืมจึงจังจะเครียดไป เครียดให้หมู่สูนี่ล่ะ หมู่สูฆ่าพ่อกูแม่นนะ แม่นบ่ล่ะ กูฮักพ่อกูยังมาฆ่าพ่อกู กูสูนกันนี่แม่นบ่ กูยังมีกิเลสอยู่นี่ เห็นบ่ล่ะ ไม่ได้ซัง พ่อบ่ได้สอนแนวนี้เด้ พ่อบ่ได้สอนมาปล้นบ้านปล้นเมือง ปล้นวัดสิกาที่ลูกน่ะ พระพุทธเจ้าสอนนี่มรรคแปด ศีล สมาธิ ปัญญา สอนให้ละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ เห็นบ่ล่ะ เพิ่นบ่ได้สอนแนวนี้ เพิ่นบ่ได้สอนให้เป็นโจรปล้นชาวบ้านชาวเมืองเขากิน เดี๋ยวก็สร้างนั่น เดี๋ยวก็สร้างนี่ นั่น เดี๋ยวก็สร้างพระนั่นพระนี่ออกจำหน่าย เดี๋ยวก็ประกาศว่าสร้างโบสถ์สร้างศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่อยู่นี่ มันอีหยังก็ดอกกระเดียนั่นนะ สร้างด้วยเหตุด้วยผลก็บ่ได้ว่าหยังเด้ เป็นถาวรวัตถุเล็กๆน้อยๆก็บ่ได้ว่าหยัง อันนี้มันเกินไปเด้ พ่อบ่ได้สอนจังซี่นะ หรือว่าไหนซั่น เห็นพุทธเจ้าเห็นคณะสงฆ์เพิ่นเฮ็ดนำบ่ได้ เห็นบ่เฮ็ดหม่องใดว่าเพิ่นสร้างบ่ เพิ่นบ่ได้สร้างเด้ พุทธเจ้าบ่ได้สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหารเด้ มีแต่เศรษฐีกระดุมที่ผู้มั่งคั่งเป็นผู้สร้างถวายเพิ่น นั่นพี่น่าเอา อยู่บ่อยบ้านไหนซั่น อยากมาบอกมา เอ้า ไปแล้ว ว่ามันมีรถบ่มีเสียงเพิ่น ฮะ
บ่กล้ากราบเรียนหลวงปู่ เพราะว่าหลวงปู่แสดงธรรมนั่งเลยมีนัดนั่งเลยเฝ้า
โอ้ ติ ติ
ลูกกาฬสินธุ์ ลูกศิษย์หลวงปู่
หลวงปู่พรหม
ฮะ
ลูกศิษย์หลวงปู่พรหม
เพิ่นเห็นหลวงปู่วางงานนะเจ้าค่ะ
งานวางงานหลวงปู่ไป
เอาบ่ได้มากันติ ว้าย เฮ้ย
อยากเว้าอยู่แต่ว่าพอหลวงปู่บ่ทันลงเลยบอกว่าตั้งแต่
ติ เออ เอาจังได๋ ก็ว่าไม่ว่านำกันด้วยเนาะ
เรามีนัดแล้วเลยเบิ่งเวลาแล้วเลย
เอาติ อีหล่า เออ เดี๋ยวเพิ่นก็มาใหม่
เดี๋ยวก็มาใหม่ดอก เราเบิ่งในอันนั้นอยู่
อยู่นี่
เราติดตามในนี้อยู่
เออ ก็นึกว่า มานำกันเนาะ ก็นึกว่ามันพี่น้องอีหล่านี่มันคือกันแหม มันพี่น้องคนนี้ เว้ย มาก็บ่แยกแยะกันนะเว้ย นี่ผมมาสวนผมที่นี่ อันนี้มาจากทางอื่นเด้อ ผมบอกว่า เออ อันที่หลวงปู่พรหมสิ เห็นเฮาว่างั้นบ่
คุณหมอแอน
ฮะ
คุณหมอแอน
หมอแอนนี่นั่นติ
พยาบาล
เป็นคุณหมอ
เห็นหลวงปู่ไปมื้อนั้นน่ะเจ้าค่ะ เลยเบิ่งเฟซติดตามเลยมาเบิ่งว่าสิมาปฏิบัติธรรมนำอยู่เจ้าค่ะ
เออ ก็เลยมีนัด
เบิ่งหม่องอยู่เจ้าค่ะ
เบิ่งหม่องอยู่ ว่ามันมานำกันเว้ย คันว่ามารถสองคันกันว่า เออ ก็ว่ามานำกันเว้ย ซุมมื้อนี้ว่าไงเว้ย
ผมก็นึกว่าเพิ่นนั่นมาก่อนแน่แล้วจังซี่นะ ผมก็บ่รู้คือกัน
เฮาก็บ่รู้คือกัน เอาแล้วไป บ่มีผู้ใดผิดหรอกครับ
มาไล่ๆกันนะ แต่ว่าท่านขึ้นมา
เพราะว่าคันนี้มาก่อน มันนำก่อนดิ นั่นคันนั้นแหละ
คันคุณหมอนี่มาก่อนนะคะ
ก็นั่นล่ะ คันคุณหมอล่ะก่อน เฮาแนมเบิ่งอยู่ แต่มื้อนี้ก็มาเรียกนึกว่ามานำกัน
มานำกันสามคัน
เออ เพราะว่าเพิ่นนี่มานี่แล้ว เพิ่นก็มาหันพอดีนะ นึกว่าแม่นมานำกันนะ
เออ มันดี
ซุมนี้ก็ว่ารถมาสองคัน สองคันอีหลีแม่นบ่ แต่บ่ได้บอกว่า อันนี้หลวงปู่นี่ศิษย์หลวงปู่พรหมเด้อ นี่ศิษย์นี่เด้อ เออ ก็บ่ว่าเนาะ
พอหลวงปู่ในมืองานน่ะเจ้าค่ะ เพิ่นเลยติดตามมา
ที่ยังตามมา ดีแล้ว ก็สาธุนำ เพราะว่าขาดผู้ขาดบาเด้อ
มาขอ มาเบิ่งที่
เออ มันบ่คือวัดหลวงปู่พรหมแล้ว วัดของเฮามันสมถะคือหยัง ยากเกินแล้วอีหลาย ผู้ใดบ่นี่แน่ก็อยู่ยากเกินแล้ว อยากกินหลอก